สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้มีไทยลีกสองแข่งนะครับ เป็นนัด midweek กลางสัปดาห์ นัดนี้เนี่ยถ้าไม่นับ การยกเลิกกับสมุทรปราการต่างๆนานานะจะเป็นโปรแกรมนัดอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ หรือนัดที่ ยี่สิบสี่ จาก สามสิบสี่ นัด เวลามันช่างรวดเร็วเหลือเกินเนี่ยไม่เร็วหรอกครับถึงแม้ว่าจะจะพักฤดูกาลสัก สองสาม เดือนเนี่ย แอดมินว่ามันแป๊บเดียวเองอ้าวมามามาอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยเออ แอดมินคนทำคลิปก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะไวมากขึ้นนะเพลินดีเข้ากับการทำคลิปนะครับ เรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ <laughs> ได้ไม่เท่าไหร่ก็เอาไปทำบุญวันนี้ก็อย่าลืมไปทำบุญนะครับวันนี้แอดมินก็จะไปทำบุญนะครับอืม เออเลิกกินเหล้ามานานนะกินเหล้าแล้วก็สนุกสนานร่างกายพังเละตุ้มเป๊ะประมาณนี้ สุดท้ายก็คืออายุเยอะ อ่าเป็นอะไรก็ไม่รู้และสุดท้ายก็คือ ไปทำบุญเสริมความแข็งแกร่งให้กับ ชีวิตต่อไปนะครับฟุตบอลไทยลีกสอง มาครับ วันนี้นะครับวันพุธที่ สิบสอง เริ่มต้นด้วยคู่แรกนะครับบ้านเกิดแอดมินเองครับศรีสะเกษยูไนเต็ดลำดวนเพลิงนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของมหาสารคาม เอส บี ที นะครับนะบ้านใกล้เรือนเคียงถือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงครับ อีสานตอนกลางแล้วก็อีสานตอนใต้นะครับ สนาม ใช้คำว่าสนามวิทยาลัยพละตั้งแต่อ้อนแต่ออดเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วแอดมินเคยเป็นนอนไหลหลุดอยู่ตรงนั้นสมัยเป็นนักฟุตบอลนักเรียนอยู่เยาวชนนักเรียนจังหวัด แล้วก็นอนแอ่งแมงไหลหลุด <laughs> คู่ที่สองนะครับ ไปที่ปักใต้นะครับนครศรียูไนเต็ดนะครับ สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับต้อนรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดนะครับนครศรียูไนเต็ดนะครับต้อนรับหัวตารางเลยครับ ทีมเต็งว่าที่น่าจะได้ขึ้น ลีกสูงสุดคือไทยลีกหนึ่งนะครับส่วนคู่ที่สามสุพรรณพักยกก่อนนะครับยกเลิกนะ อาทิตย์ที่แล้วนัดอาทิตย์ที่แล้วถล่มชัยนาทถล่มเทโรหรือชัยนาทเนี่ย ไปสามประตูต่อศูนย์โอ้ ขอให้ได้หนีโซนตกชั้นได้นะครับสุพรรณบุรีไม่อยากให้หล่นหล่นลงไปภูมิภาคว่าสนามก็ใหญ่ใหญ่อะไรมานี้ครับ ก็ เอาใจช่วยครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับนะยกเลิกไปก่อนนะครับนัดมิกวิสกลางสัปดาห์เดี๋ยวไปว่ากันนัดสุดสัปดาห์อีกทีหนึ่ง คู่ต่อไปนะครับชัยนาทฮอนบิลนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับต้อนรับการมาเยือนของลำปาง เอฟ ซี นะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับวันนี้ แล้วก็อีกหนึ่ง อีกหนึ่งคู่ของ สิบแปดจุดสามศูนย์ โอ้เตะสามคู่ สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับเริ่มต้นด้วยชัยนาทฮอนบิลพบกับลำปาง เอฟ ซี แล้วก็ไปที่ตราด เอฟ ซี นะครับ <coughs> ต้อนรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดนะครับแอดมินกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะไปอยุธยาหรือว่าจะไปคลองสิบเอ็ดนะครับนะมีพญานาคแล้วก็วัดชัยมงคลสอง สองวัดเนี่ยที่แอดมินชอบไปนะครับ ไปเช็คอินทุกปีนะครับทั้งสองที่เลยสลับวันเวลากันไป ว่างๆก็ไปเที่ยวนะครับผมอยุธยาแล้วก็ กับคลองสิบเอ็ดนะครับตามความศรัทธาของแต่ละท่านนะครับไปแล้วสบายใจไปเลยครับสนุกสนุกนะครับผม คู่ต่อไปนะครับ สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับจันทบุรี เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของ พลังการ เอฟ ซี นะครับ อ่าคู่ต่อไปนะครับอ่า ขยับไปหนึ่งทุ่มตรงนะครับฉลามชลนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของบางกอก เอฟ ซี นะครับเนี่ยฉลามชลเอ๊รู้สึกว่าจะเสมอออกเสมอบ่อยหรือเปล่าครับ ฉลามชลใช่จริงๆครับแหมเสมอสามนัดรวดเลยครับ ก็ขอให้มีชัยหน่อยขอแต้มเต็มหน่อยเถอะเออแล้วมาเจอ อย่างบางกอก เอฟ ซี โหไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะครับบางกอก เอฟ ซี แอดมินก็ตามเชียร์ในต้นฤดูกาลแหละเออ ขอให้ได้ขึ้นครับบางกอก เอฟ ซี กับฉลามชลนะครับอย่างน้อยก็เป็นในโซนเพย์ออฟแล้วก็เป็นน็อกเอาท์กันในโซนเพย์ออฟอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน อืมคู่ต่อไปนะครับ สิบเก้านาฬิกาโปลิศเทโรนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ ตามด้วยเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ สิบเก้านาฬิกาต้อนรับการมาเยือนของอีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับขอให้มีชัยนะครับทีมของโตโน่นะครับสีสันเหลือเกินปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่ สู้ๆครับผมอ่านี่คือโปรแกรมทั้งหมดของนัสมิวิสกลางสัปดาห์เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนครับตามมาครับผม ตารางคะแนน เรียลไทม์ล่าสุดเลยนะครับก่อนลงฟาดแข่งกันนัดที่ ยี่สิบสี่ นะครับเป็นดังต่อไปนี้เลยครับหลังจากหัก หักแมตช์ สมุทรปราการ ออกไปนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้หักทางคณิตศาสตร์ออกไปลบบวกลบคูณหารแบบโอ้สับสนงงจ้าละวันเลยก็เป็นไปตามนี้นะครับ แพร่ยูไนเต็ดนะครับแข่ง ยี่สิบสองนะครับมีอยู่ สี่สิบห้า แต้มนะฮะอยุธยาแข่ง ยี่สิบสอง มี สี่สิบสาม แต้มนะครับ ฉลามชลเนี่ย แข่ง ยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับมีอยู่ สามสิบหก แต้มก็คงทรงนี้ไปไม่มีแมตช์ตกค้างนะครับเพราะว่า ถูกหักไป หนึ่งนัดนะครับกับสมุทรปราการหรือว่าเดี๋ยวติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหลังจากหักแมตช์สมุทรปราการซิตี้เนี่ย ก็ ตัวเลขน่าจะอยู่อย่างนี้แล้วมั้ง เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับผมบางกอก เอฟ ซี นะครับแข่ง ยี่สิบสอง มี สามสิบหก แต้ม ตามด้วยลำปาง เอฟ ซี นะครับมี สามสิบสี่ แต้มพลังการ เอฟ ซี นะครับอยู่ในโซนเพย์ออฟ มีอยู่ สามสิบสาม แต้มติดตามมาด้วยมหาสารคาม เอส บี ที นะครับ สามสิบสาม แต้ม มหาสารคามเนี่ยเคยขึ้นมาอยู่รองจ่าฝูงอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ หลังๆมา เรโดอัสซัมซองเงียบๆไปนะครับแต่แกก็โอ้โหแกก็อยู่เมืองไทยมาจนพูดไทยได้ละมั้งเรโดอัสซัมซองเนี่ย ก็ล่าสุดมาอยู่ที่สารคามเนี่ยฮะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับมี สามสิบสอง แต้มนะครับไม่แผ่วนะครับถือว่าไม่แผ่วไม่อะไรหลังจากอ่าอ่า ขายอดิศักดิ์ไกรสอนหรือเจ้าก๊อฟไปให้ชลบุรีฉลามชลเนี่ย ตอนแรก อา อาจจะยิงน้อยไปหน่อยหรือว่ายังไงก็ตามแต่ว่าไม่แผ่วนะครับเนี่ยอยู่ทรงนี้เลยครับอันดับที่ห้าถึงอันดับแปดเนี่ยคือเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ก็ติดตามเชียร์ไป ยาวยาวๆเลยครับมีลุ้นขึ้นเพย์ออฟได้ครับผม รวมทั้งศรีสะเกษยูไนเต็ดก็ทรงนี้ครับมีอยู่สามสิบแต้มนะครับณปัจจุบันนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดยี่สิบเก้าแต้มพัทยานี่โอ้ถือว่ากระเดิบกระเถิบขึ้นมาเลยครับมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มเท่ากับนครศรียูไนเต็ดนะครับ แต่ว่านครศรียูไนเต็ดนะถ้าเทียบกับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เบาบางมากเลยครับเบาบางลงมามากเลย ก็คราวที่แล้วออกไป วาดลวดลายรอบเพย์ออฟเกือบขึ้นชั้นเอาว่างั้นเถอะ ไปรู้สึกว่าไปโดนเชียงใหม่ มั้งน็อกเก่าอะไรมานี้ ต่อไปนะครับอันดับที่สิบสี่ตราด เอฟ ซี นะครับเนี่ยที่ตกมาจากไทยลีกหนึ่งนะมียี่สิบสองแต้มนะครับตามด้วยโปลิศเทโรนะครับ มียี่สิบแต้มนะครับชัยนาทฮอนบิลนะครับสิบแปดแต้มตามด้วยสุพรรณ เอฟ ซี แอดมินถือว่าเริ่มฟื้นนะครับเนี่ยเริ่มฟื้นนะครับมีอยู่สิบห้าแต้มนะครับล่าสุดก็ชนะนะครับผม อ่าแล้วก็สมุทรปราการเนี่ยตัวเลขเป็นศูนย์หมดเลยอ่าหลังจาก หลังจาก ที่เขาหักตัวเลขต่างๆนานามานะครับ ตารางนี้เดี๋ยวอาจจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็นิ่งเองนะครับเพราะว่าดูดูน่าจะหักหมดแล้วมั้งอ่ะสำหรับคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ